ดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 25-31 พฤษภาคม 2018 ในเรื่องงานค่ะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องงานในช่วงที่ผ่านมาคุณอยากกำลังมีความคิดว่าอยากกลับไปทำสิ่งที่คุณรัก อยากกลับไปที่ทำงานเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ คืออยากจะเหมือนเบื่ออิ่มตัวกันอยู่ตรงนี้อะค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้ระมัดระวังนะคะจะเรื่องงานจะมีคนขัดใจนะคะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ มีเพื่อนร่วมงานหรือคนในที่ทำงานจับตาดูคุณอยู่นะคะ เป็นหูตาสับปะรดเลยค่ะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญบริจาคเงินให้กับมูลที่เด็กนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะขอให้โชคดีค่ะดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 25-31 พฤษภาคม 2018 ในเรื่องการเงินค่ะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องการเงินในช่วงที่ผ่านมามีปัญหาค่อนข้างเยอะมาก เครียดวิตกกังวล แล้วก็อาจจะเหมือนอยากย้ายบ้านย้ายอะไรเพื่อหนีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ คุณติดหนี้ไว้หรือเปล่าต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ไปเคลียร์กับเจ้าหนี้ให้ดีๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหากับคู่รักคนในครอบครัวนะคะ จากวิกฤตการเงินที่เกิดขึ้น ในช่วงสัปดาห์นี้การเงินก็ยังแย่นะคะ และอาจจะแย่มากกว่าเดิมนะคะยังไงก็ต้องใช้สตินะคะ แนะนำว่าไปทำบุญปล่อยปลานะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะขอโชคดีค่ะดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 25-31 พฤษภาคม 2018 ในเรื่องสุขภาพค่ะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาสุขภาพคุณอาจจะแบบเจ็บป่วยจนถึงล็อกอะแบบทำอะไรไม่ได้เต็มที่นะคะ อาจจะต้องหยุดงานไปนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ให้ทำจิตใจแบบให้สดชื่นนะคะ มีเวลาก็ควรจะไปพักผ่อนนะคะ ไปเที่ยวบ้าง ให้ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ให้ออกกำลังกายเยอะๆดูแลอาหารการกินดีๆนะคะระมัดระวังอาจจะเป็นโรคอ้วนนะคะ แล้วก็อาจจะแบบสุขภาพไม่ค่อยดี แต่คุณก็ยังคิดว่าตัวเองยังสุขภาพดีไม่เป็นอะไรนะคะ อย่างนี้ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ถ้าคนไหนที่จะไปทำศัลยกรรมนะคะ ช่วงนี้งดไปก่อนนะคะ ให้ดูแลสุขภาพให้พร้อมก่อนแล้วค่อยไปทำนะคะ แนะนำว่าให้ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 25-31 พฤษภาคม 2018 ในเรื่องความรักค่ะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องความรักในช่วงที่ผ่านมานะคะ ความรักไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ในช่วงนี้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันกับคู่รักค่อนข้างรุนแรงนะคะต่างคนก็ต่างไม่คุยกันไม่ปรับความเข้าใจกันนะคะ ถ้าจะดีกันต้องมีคนที่3เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าทำอะไรก็มีปัญหาทำอะไรก็ดวงตกทั้งเรื่องผิดหวังในเรื่องความรักด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญนะคะ แล้วก็ไปทำบุญบริจาคเงินให้มูลที่เด็กบริจาคเงินให้กับมูลที่สัตว์นะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะขอให้โชคดีค่ะ